ฉันอุตส่าห์ลดตัวมาคบกับคนกระจอกกระจอกแบบแก ทำไมไม่สนใจกันบ้างเลย
โอ้นี่ นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมกำลังคุยกับเพื่อนผมอยู่นะ
เพื่อนหรือผู้หญิงกันแน่ ฉันเห็นคุณเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มานานแล้วนะ คุณคุยอยู่กับอีป๊อปยูใช่ไหม
ใช่ ผมคุยกับป๊อปยูอยู่ มันจะอะไรนักหนาหรอ คุณจะให้ผมสนใจคุณคนเดียวเลยหรือไง ทำไมงี่เง่าอย่างเงี้ย
งี่เง่าเหรอ เอาอย่างนี้นะ ฉันจะให้เงินคุณวันละหนึ่งหมื่นบาท คุณต้องอยู่กับฉัน สนใจแต่ฉัน ห้ามไปไหนทั้งนั้น เข้าใจไหม
ผมไม่เอา ผมไม่ดูแลคุณตรงไหนหรอตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณเนี่ย
ฉันไม่รู้แหละ ถ้าต่อไปเนี้ยฉันเห็นคุณคุยกับใครนะ เราเห็นดีกันแน่
ผมชื่อการครับ เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีแฟนรวยล้นฟ้า ยอมเอาเงินมาจ้างผมวันละหมื่น ให้มาอยู่เคียงข้างกัน และคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ทุกคนคงอิจฉาผมใช่ไหมครับ แต่ไม่เลย มันอึดอัดมากที่สุดในชีวิต จนผมคิดอยากจะเลิกเขาอยู่หลายครั้ง แต่ใครจะคิดล่ะครับ ว่าตอนจบมันจะมีเรื่องราวที่มากกว่านั้น จนทำเอาผมต้องมานั่งเสียใจไม่ลืม
การ เค้กที่คุณชอบ กินสักหน่อยนะคะ
เฮ้ย โอ้นี่
ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามคุยกับใคร
นี่มันชักจะมากเกินไปแล้วนะเมื่อก่อนคุณก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ นี่ถ้าคุณจะห้ามให้ผมคุยกับทุกคนบนโลกขนาดเนี้ย เราเลิกกันเถอะผมอึดอัด
เลิกเหรอ แกกล้าดีไงมาเลิกกับฉัน แกเอาเงินฉันไปตั้งเท่าไหร่ฮะ
ได้ คุณเอาไปเลย และจำไว้เลยนะว่าผมไม่เคยอยากได้เงินของคุณเลย
การ การ การ
เป็นไรวะ
คือ ฉันเพิ่งเลิกกับโอนี่วะ
ฮะ ทำไมอ่ะ ก็เห็นรักกันดีไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่ แต่ว่า เขาดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะทั้งห้ามเล่นโทรศัพท์ห้ามคุยกับคนอื่นห้ามไปไหนมาไหนโดยที่ไม่มีเขาเอาง่ายๆก็คือต้องตัวติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
โห นี่เป็นแฟนกันหรือทาสรับใช้วะเนี่ย โอ้ย ดีแล้วแหละที่เลิกกันมา ฉันสงสารแกว่ะไปไปดื่มกันดีกว่าเรา จะได้คลายเครียดไปเร็ว
หิวไหมเดี๋ยวพี่ไปซื้อของมาให้กิน เข้มแข็งไว้นะ น้องสาวพี่ต้องไม่เป็นอะไร
พี่ท็อป โทรตามการให้หนูหน่อยได้ไหม
น้องแน่ใจแล้วเหรอ
อืม
อืม งั้นรอพี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่โทรตามให้
ไม่คิดเลยนะว่าเราจะลงเอยกันแบบนี้ เป็นไรหรือเปล่า ดูไม่ค่อยมีความสุขเลย
คือ มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอะ
มีอะไรบอกฉันได้นะ
เออมีธุระนิดหน่อยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
อืม
ฮัลโหลครับ
เออฮัลโหลการ เอ่อพี่เองนะ พี่ชายโอนี่
อ๋อครับพี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อตอนนี้การว่างไหมอะ มาหาโอนี่หน่อยสิ
เอ่อ ผมไม่ไปอะครับ พอดีเราสองคนเลิกกันนานแล้วครับ
พี่รู้ แต่ว่าตอนนี้โอนี่ป่วยหนักเขาอยากเจอการมากเลยนะ การมาหาโอนี่ได้ไหมพี่ขอร้อง
ป่วย เกิดอะไรขึ้นเหรอครับโอนี่เป็นไรอะครับ
เดี๋ยวการมาหาการก็จะรู้เองแหละ
แกจะไปไหนกัน
คือฉันมีธุระนิดหน่อยฮะเดี๋ยวฉันมานะ
ฉันไม่ให้แกไป ฉันรู้นะว่าแกจะไปหาโอนี่อ่ะ
นี่ แกฟังฉันคุยโทรศัพท์เหรอ
มันแค่ป่วยนิดๆหน่อยๆเรียกร้องความสนใจแกจะไปแคร์มันทำไม
ไม่จริงอะ โอนี่เขาไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะทุกครั้งที่เขาป่วยเขาจะทำตัวเข้มแข็งใส่ฉันเสมอ แต่รอบเนี้ยพี่ชายเขาถึงขนาดโทรมาตามอะ มันไม่ใช่เบาๆมันหนักแน่นอนอะ
ฉันไม่ให้แกไป การตอนนี้แกคบกับฉันอยู่นะโอนี่มันแค่แฟนเก่ามันเป็นตายร้ายดีก็เรื่องของมันสิ แกควรแคร์ฉันมากกว่านะ
ฉันก็แค่อยากไปเยี่ยมเขาในฐานะเพื่อนอะ แกอย่าทำตัวงี่เง่าหน่อยได้ปะ
งี่เง่าเหรออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าที่ผ่านมาแกคิดถึงมันอยู่ตลอด
ฉัน ฉันขอโทษอะป๊อปยู ฉันผิดเองแหละ
ถ้าแกจะไปก็ไป แต่แกจะไม่มีวันเจอฉันอีก เฮ้ย โอ๊ย
โอนี่เหรอครับ
อยู่ข้างในอะเข้ามาก่อนสิ
โอนี่
การ คุณมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างอะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
มะเร็งอะ ตอนนี้ก็ลามไปทั่วร่างแล้ว หมอบอกว่า เหลือเวลาอีกไม่นานด้วย
มัน มันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมผมไม่รู้เรื่องนี้
สักพักแล้วแหละ
ฉันขอโทษนะที่แต่ก่อนฉันทำตัวไม่ดีแล้วก็งี่เง่าใส่คุณน่ะ
แล้วทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ
ฉันไม่อยากให้คุณเป็นห่วงอะ ตั้งแต่ฉันรู้ว่าฉันเป็นมะเร็ง ฉันอยู่ได้อีกไม่นาน ฉันก็อยากจะจ้างคุณให้มาอยู่กับฉัน ใช้เวลาที่เหลือกับฉันน่ะ
เพราะแกทำแต่งานทุกวันไงล่ะฉันรู้นะเว้ยว่าแกทำงานเพื่อโอนี่ แต่ โอนี่ก็แค่ต้องการเวลาที่อยู่กับแก อย่าโกรธโอนี่เลยนะ
โอนี่ ผมไม่เคยโกรธคุณเลยนะ ที่ผ่านมาที่ผมไปทำทั้งหมดอะ เพราะผมแค่โมโหอะ ผมไม่รู้จริงๆว่าคุณป่วยอะ ต่อจากนี้ ผมจะดูแลคุณเองนะ
หนาวไหม เป็นไงบ้างคะ กินข้าวก่อนนะ
เหตุผลที่เธอจ้างผม เหตุผลที่เธองี่เง่า เพราะเธอต้องการใช้เวลาที่เหลือกับผมให้มากที่สุด
คุณว่าอันนี้ดีไหม
และถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ถ้า
ถ้าผมรู้เหตุผลพวกนี้
งานแต่งเรา
ผมคงไม่มีวันเสียช่วงเวลาดีๆกับคนที่ผมรักไปให้คนอื่น
อันนี้ก็สวยเนาะ
หลับให้สบายนะที่รักของผม
โอนี่เข้าไปดีแล้วนะ แกก็ปล่อยวางได้แล้ว